วันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินได้มายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางพรรคก้าวไกลได้ไปจัดเวทีบริเวณลานหน้า เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพื่อปราศัยในการ ขอบคุณหมู่สมาชิกในการที่จะร่วมกันสนับสนุนการโหวตให้นายพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แต่ปรากฏว่าภายในงานดังกล่าวได้มีการนำ เยาวชนหรือนำเด็กนะครับอายุประมาณ สิบ ขวบ สอง คน ขึ้นมากล่าวปราศัยในเวทีดังกล่าวด้วย แล้วก็มีการให้เด็กพูดในลักษณะเป็น hate speech นะครับในในกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยสังคมกันมาโดยตลอด เพราะว่า เด็กนั้นเป็นบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะดังนั้นการที่เอาเด็กขึ้นมานะครับ ใช้ประโยชน์ในทางการเมืองนั้น โดยพระราชบัญญัติ คุ้มครองเด็กนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย ในมาตรา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนว่าห้ามบุคคลใด นำเด็กนะครับหรือสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กนะครับมาดำเนินการในลักษณะที่แสวงหาผลประโยชน์ต่อเด็กเหล่านี้นะครับอีกทั้งในปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับว่าในการคุ้มครองเด็กก็ห้ามไม่ให้เด็กนำเด็กมาใช้ประโยชน์ในทางการเมืองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญต่ออนาคตของชาติ องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงนำความนี้มาร้องต่อคณะกรรมการสิทธิเพื่อดำเนินการตรวจสอบว่า กรณีพรรคก้าวไกลนำเด็กที่มีอายุประมาณ สิบ ขวบ สอง คนขึ้นมาปราศัยบริเวณลานหน้า World Trade Center นั้นเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเด็กหรือไม่และเป็นการกระทำผิดต่อประมวลกฎหมายอาญา รวมทั้งกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือไม่เพื่อดำเนินการตามครรลองของกฎหมายต่อไปครับ